สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะคุณครูชื่อครูแจ้นะคะวันนี้คุณครูก็จะมีเพลงแล้วก็ท่าทางประกอบง่ายๆนะคะมาสอนเด็กๆนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียน นะคะเราก็จะมีการเตรียมพร้อมร่างกายก่อนนะคะเนื่องจากเรามาเจอกันในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะรับประทานอาหารกลางวันกันมาก็อาจจะง่วงนอนนะคะ ท่าแรกนะคะที่เราจะมาวอร์มร่างกายกันนะคะง่ายๆเลยนะคะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะสองข้างเลยนะคะและชี้ไปที่หัวนะคะเตรียมตัวพูดตามคุณครูนะคะ ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องให้คิดให้จำแล้ว ต่อไปนะคะตื่นตื่นตื่นมีเรื่องให้ฟังแล้ว ต่อไปค่ะตื่นตื่นตื่นมีเรื่องให้ดูแล้ว ต่อไปค่ะตื่นตื่นตื่นมีเพลงให้ร้องแล้ว สุดท้ายนะคะตื่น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  มีเรื่องให้เต้นแล้วนะคะ เด็กๆก็ เตรียมพร้อมร่างกายแล้วนะคะ เพลงที่ครูจะนำมาสอนนะคะเด็กๆก็น่าจะ รู้จักมาบ้างอาจจะได้ยินมาบ้างนะคะเพลงกรรไกร กรรไกร นะคะกรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เดี๋ยวจะมาใส่ท่าทางที่มันดูน่ารักน่ารักกันนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมกรรไกรนะคะสองข้างค่ะ นี่นะคะกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ทันไหมคะ อ่าถ้าทันแล้วเดี๋ยวเรามา เริ่มจริงๆจังๆกันเลยนะคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วนะคะเตรียมกรรไกรนะคะหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ทันไหมคะเด็กๆไปฝึกกันนะคะถ้าใครไม่ทันนะคะให้เด็กดูคลิปย้อนหลังนะคะ สำหรับใครที่ทำได้แล้วนะคะก็ส่งคลิปนะคะมาอวดคุณครูบ้างนะคะอาจจะส่งในไลน์ กลุ่มห้องของตัวเองหรือส่งมา ในไลน์ส่วนตัวหรือส่งมาทางช่องแชทกลุ่ม Facebook ของ อนุบาลสองที่นี่อนุบาลด่านช้างก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คุณครูแจ้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อนจะจากกันเราจะพูดว่าอย่างไรคะเด็กๆ อ่าพูดว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเด็กๆ